หลังจากมีข่าวเศร้า เพชร โอสถานุเคราะห์ อดีตนักร้องชื่อดังเจ้าของผลงานเพลงดังอย่างเพลงเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ เสียชีวิตลงเมื่อคืนวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยทางญาติเตรียมนำร่างของ เพชร โอสถานุเคราะห์ ไปบำเพ็ญกุศลที่ศาลาพีชานนท์วัดธาตุทองกรุงเทพ ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้วันที่ 16 สิงหาคม ทางครอบครัวโอสถานุเคราะห์ได้เผยถึงสาเหตุการเสียชีวิตของ เพชร โอสถานุเคราะห์ ว่าเป็นความสูญเสียและเศร้าโศกของครอบครัว โดยระบุว่าการถึงแก่กรรมของอาจารย์ เพชร โอสถานุเคราะห์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และประธานกรรมการบริษัทชิเซโดไทยแลนด์จำกัด ในเช้าวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม นำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ครอบครัวโอสถานุเคราะห์เป็นอย่างที่สุด รวมทั้งผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับอาจารย์เพชร บุคลากรมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ผู้ที่เคยร่วมทำงานในด้านต่างๆ ตลอดจนคนที่แม้ไม่รู้จักอาจารย์เพชรเป็นการส่วนตัว แต่ได้รับแรงบันดาลใจจากผลงาน ทั้งการบริหาร และงานด้านศิลปะของอาจารย์เพชรมาโดยตลอด แม้ว่าท่านจะมีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ธาตุเหล็กในเลือดสูง อาจารย์เพชรก็ยังได้ทุ่มเทความรู้ความสามารถ เพื่อพัฒนาวงการ การศึกษาและวงการศิลปะให้กับประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม อาจารย์เพชรหลับและจากไปอย่างสงบที่บ้านพักย่านสุขุมวิท สิริอายุรวม 69 ปี ทิ้งไว้แต่คุณูปการที่ไม่มีวันดับศูนย์ ครอบครัวโอสถานุเคราะห์ ขอขอบคุณทุกท่านที่รักและเคารพอาจารย์เพชรมาโดยตลอด ขอให้ทุกท่านร่วมไว้อาลัย และระลึกถึงผลงานต่างๆ ที่ท่านได้มอบไว้ให้กับวงการการศึกษา ธุรกิจ เพลงและศิลปะ โดยครอบครัวกำหนดจัดพิธีสวดพระอภิธรรมในวันพฤหัสที่ 17 ถึงวันพุธที่ 23 สิงหาคม และประกอบพิธีบรรจุศพณศาลาพีชานนท์วัดท่าทอง พระอารามหลวง ทั้งนี้พิธีสวดพระอภิธรรม ครอบครัวโอสถานุเคราะห์ขออนุญาตให้เป็นงานภายในครอบครัว และผู้เกี่ยวข้องที่ใกล้ชิดเท่านั้น ของดรับพวงหรีดและสามารถร่วมบำเพ็ญกุศลด้วยการสมทบทุนกับครอบครัว เพื่อบริจาคช่วยเหลือเรื่องการศึกษาแก่ผู้ที่ขาดโอกาสต่อไปค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ